สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็ยายวรรณชาแนลร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ลวกแล้วนะคะ นี่เพื่อนยายวรรณพามากิน เย็นตาโฟค่ะ วันนี้เราจะกินเย็นตาโฟนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเย็นตาโฟไข่ลวกต้มยำนะคะเนี่ย มากินด้วยกันเลยจ้า
บ้าน อันนี้ก็เป็นบ้านฉันอยู่ตรงสแลนอันนี้สแลน
มาค่ะเพื่อนๆ นี่เย็นตาโฟนะคะใหญ่โฟ
อ่ะอันนี้กันน้ำ
ใหญ่โฟยำค่ะ สำคัญว่าจะเคี้ยวได้ไหม <laughs> คือ จะเคี้ยวได้ไหมปลาหมึกเนี่ย เนาะ นี่
ใช่
ลูกค้าเพิ่งสามเลย
ค่าน้ำค่าไฟบ้านฉันน่ะมันไม่มีปัญหาฉันไม่ได้เคยเสียอะไรแต่ตรงเนี้ยบ้านข้างนอกเนี่ยตัดออกไปเลย
เดี๋ยวนะเอาใหม่ผมว่าให้ใหม่นะครับ
ว่าไม่เป็นบ้านอ่ะ
ก็ลบแม่ก็ไปวาดอยู่นั่นน่ะ อุตส่าห์ลบเล่นก็ไปวาดอยู่นั่นน่ะ
อืม
เออ นี่บ้านหลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งถูกไหมอยู่ติดกันอย่างนี้ป่ะ คุณคุณรู้ไหมก็คร่าวๆอยู่ครับประมาณนี้ได้ไหมสองหลัง อ่าไม่ครับ อ้าว ไหนไอ้ผมวาดผิดอ่ะ
เส้นใหญ่ก็ใหญ่จริงๆนะเพื่อน
คือแม่ประเด็นคือตอนเนี้ย
<laughs> เส้นใหญ่ใหญ่
เขาบอกแม่ค้างค่าเช่าบ้านด้วย
เส้นแผ่นนะคะเส้นใหญ่แผ่น
ค่าเช่าบ้านอะไร บ้านน่ะตั้งแต่สมัยก่อนเมื่อสี่สิบปีอ่ะ
อืม
มันเป็นมรดกของแม่แม่ไปซื้อให้ถอนมาจากธนาคารทีนี้ธนาคารนั้นน่ะคือคุณ
อันนี้บ้านข้างนอกอันนี้บ้านข้างในครับเออ
อ่าเอาคุยเรื่องก่อนเดี๋ยวจะเล่าแล้วจะแก้ไขให้ฟังเรื่องว่านี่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 บ้านข้างนอกเนี่ย
อันนี้บ้านข้างนอกเหรออันนี้ข้างนอกคือหลังนี้ถูกไหม นี่หลังนอกนะ
อ่าร้านเนี่ยบ้านที่ได้เคย คนเขาจะ
ไอ้ที่ร้านเฉียงเนี่ยบ้านบ้านล้างใช่ไหม
บ้าน ไม่ใช่บ้านฉันอยู่
อร่อยเพื่อนขออนุญาต
อ๋อถ้าขวามือใช่ไหมขวาเฟรมนะเอาภาพใหญ่สิเอาภาพใหญ่ก่อนเอาเอาเนี่ยขวาเฟรมเนี่ยคือบ้านบ้านใคร ไอ้ที่ไม้ที่หลุดออกมาแล้วน่ะ
อ่าอันนี้คือบ้านหลังหลังที่อ่าให้เขายกหม้อน้ำหม้อไฟออกตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
โอเคแล้วตัวแม่อยู่ไหน
อยู่บ้านหลังแสลนที่ล้อมไว้ที่ล้อมไว้เหตุผลคือหมาสิบเก้าตัว ที่แม่เลี้ยงไว้อยู่อ่ะ อาหารหมาเดือนหนึ่งสองหมื่นเจ็ด
แม่แม่แม่เอาจะเอางูกี่ตัว แม่แม่แม่บอกว่า
แม่ไม่ได้พูดว่าบอกลอตเตอรี่
ในคลิปนี้ในคลิปแม่บอกว่าที่จะต้องล้อมไว้เดี๋ยวกลัวคนอื่นจะรู้จะเป็นหนูจะเป็นเศรษฐี
ลูกชิ้นปลาค่ะ
แม่ที่เอาไว้ตรงนั้นอ่ะ บ้าน
อืม
บ้านของพี่อ่ะมีห้องใต้ดินคนเขาไม่รู้หรอกห้องใต้ดินอ่ะแม่เก็บเครื่อง อ่า
ทองคำทองคำ
ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นทรัพย์สินที่แม่มีก็แล้วกันถ้ามาออกรายการตรงนี้แหละ
จะตะลึง
เออจะตะลึงอยากจะรู้ให้หาหมอปลาเลยว่าแม่มีสมบัติขนาดไหน
โทรหาหมอปลาหน่อย เอาโทรหาหมอปลา ปลานะ
เออถามได้
หมอปลาเคยไปเยี่ยมยัง
ไปเยี่ยมมาแล้วแม่มีธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายจดทะเบียนการค้าที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีและธุรกิจที่แม่ทำเกี่ยวกับผ้าและออนไลน์ขายพวกกะละแมที่แม่เอามาฝากคุณหนุ่มแล้วก็ท่านทนายวันนี้กะละแมของแม่แม่เปรมณีข้าวก็ถูกใบยา
ไม่ได้ใส่ยานะผมกินใช่ไหม
โอ้ใครจะไปฆ่าคุณ
เอ้าเดี๋ยวฟังฟังเดียวก่อนเดียวสวัสดีครับเดียว
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
เดียวคือน้องผู้ชายเสื้อสีขาวที่อยู่ในในภาพใช่ไหม
ครับเป็นหนึ่งคือในยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้นเลยครับ
อ่าเดียวพี่ถามหน่อยตกลงเดียวรู้ไหมว่าลอตเตอรี่ใบนี้มันปลอม
ผมไม่รู้เลยครับผมก็ดีใจกับเพื่อนตอนที่เพื่อนบอกผมไปแหละครับ
อ๋อเพื่อนก็คือลูกแม่ถูกไหม
แม่ถูกนี่คือปีครึ่งแล้วพูดทำไมแกใจเย็นมากเลยวะกูกูก็ไม่อยากเชื่อเพื่อนผมก็พูดอย่างเงี้ย เออผมผมก็เลยเอ้ย เออ
ก็สวดไป
จริงๆเราก็ตรวจมาแล้วบอกอย่างเงี้ยครับ
ไม่แต่ว่าทีนี้แม่เขาบอกว่าตอนที่ไปถ่ายเนี่ยเขาคิดว่าถ่ายกันเล่นๆเขาคิดว่าเป็นคอนเทนต์เก็บกันไว้เองเขาไม่คิดว่าจะไปเผยแพร่แบบนี้แล้วเขาบอกว่าอย่าไปเผยแพร่
เนี่ยครับเพื่อน เพื่อนๆนี่คือเกี๊ยวที่วัน
แล้วเดี๋ยวเผยแพร่ทำไมว่าอย่างนั้น
ทอดนะคะ
ก็บอกแล้วว่า YouTube ลง
นี่ค่ะ เกี๊ยวของเราแค่ทอดเองนะคะเนี่ย
อะไรนะ
ก็ก็บอกแม่บอกนะ ตอนที่แม่บอกว่าเออโทรไปหาผู้ชายเขาว่าแม่พร้อมยัง
ยี่สิบบาทนะคะเนี่ย อืม
เออแม่พร้อมแล้วเออขอโทษ
รับรองอร่อย ไม่หืนนะคะ
เพื่อน
โทรหา
สามวันก็หมดค่ะเนี่ย
มึงก็เออกันแต่มึงถามกูสักคำไหมว่ากูรู้กับมึงไหม
ไม่ อ่าเพื่อนบอกว่าล่ะ
ที่วันทอดแล้วก็ลงให้ดูอ่ะเพื่อน
แม่แต่งตัวรอแล้ว
แต่งตัวกูแต่งตัวของกูทุกวันอยู่แล้วและกูลงยูทูบเบอร์แต่มึงไปบอกมันอ่ะมึงโทรหาตีมึงไม่ได้โทรหากูโดยตรง
เป็นว่าถ้าลูกค้าเข้าก็ <laughs> โอเคเพื่อนๆลูกค้ามาแล้ว
กูจะไปรู้เหรอ ไอ้ที่ใครก็ตามที่จะขึ้นบ้านแม่นะแม่จะบอกว่าอ่ะให้พวกมึงจุดธูปเด้อใครจะเดินเข้าขึ้นบ้านนะเพราะว่าทางเนี้ยมันเป็นทางขึ้น
เฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แนวนี้แล้วนะ
แม่ก็ให้จุดธูปอ่าที่ใครก็ตามที่จะเข้าบ้านมันเขาก็ยังพูดกันเลยว่าโอ้กูมา
เส้นเหนียวนะ ลูกค้า
แม่ฟังผมครับ แม่บอกว่าถ้าถ้าพวกมึงอยากดังอ่ะพวกมึงมาถ่ายที่นี่กูถูกหวยลอตเตอรี่เก็บมาปีครึ่งแล้ว
เอาแค่นี้นะคะ